สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะแนวทางหรือวิธีที่แบบ ช่วยเราผ่านด่านได้นะครับ วิธีแรกเลยนะครับ ง่ายๆเลย อัพทะลวงครับ ทะลวงนี้ขอเรียกว่าเหมือนปลดล็อก ทะลวงเนี่ย ตรงนี้ครับในที่รูปนั่งสมาธิครับ เรากดตรงฝึกตน ก็ตรงนี้ครับ แรกๆก็คือ มันจะ มีถึงระดับถึง9นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ให้เน้นดูโฆษณาครับ ดูเรื่อยๆเลย ถ้าช่วงไหนว่างหรือวันไหนว่างนะครับ ก็แบบ อันนี้คือสำหรับคนมาเล่นใหม่นะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้ วิธีที่เร็วที่สุด ที่ผมทำนะ ก็คือกดดูโฆษณาครับ ดูเรื่อยๆอย่างเงี้ย พอไปถึงจุดหนึ่ง จำไม่ได้แล้วระดับไหน ก็คือมันจะถึงระดับทะยานนะครับอ้อแล้วก็พอถึงระดับมันจะมีแบบเหมือนตีขึ้นบวกไปอีกระดับหนึ่งครับ มันจะคือถ้าเราไม่ดูโฆษณาก็คือพูดง่าย มีโอกาสแตกครับ ถ้าแตกแล้ว status เราจะติดลบครับ เช่น HP ติดลบป้องกันลดลง ฟื้นฟูก็ลดลง โจมตีก็ลดลงเนี้ย แล้วเราจะต้องกด แก้ด้วยการดูโฆษณาครับ ดังนั้น เวลาที่เราจะข้ามการเลื่อนขั้นใช่ไหมครับ ให้กดดูโฆษณาเลยครับ รับรองผ่านแน่นอนครับ เพราะว่า ผมอัพมาจนถึงระดับทะยาน เลเวล1เนี่ย แล้วผมกดดูโฆษณาผ่านตลอดครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยดูโฆษณาในช่วงแรกๆนะ ตอนแรกมันก็แบบตีได้ ตีขึ้นได้ระดับของมันอยู่ แต่พอไประดับสูงๆแล้วระดับกลางนะไม่รู้ชื่ออะไรครับจำไม่ได้ละ มันก็จะ มีตีแตกแล้วครับ จากนั้นก็จะแตกรัวๆเลยแบบ พอจะ9แล้ว พอระดับ9แล้วจะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ นั่นแหละ ดังนั้นก็ ดูโฆษณาเลยครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปดูหลายรอบครับ พออัพเต็มแล้วใช่ไหมครับ ก็ มันจะปลดล็อก ทะยานมาครับ ถ้าทะยานมาใช่ไหมครับ ถ้าจะ ผ่านด่าน หนึ่งเลย อันนี้ผมแนะนำนะ อัพระยะโจมตีครับ นี่ผมจะอัพให้ดูเลย ระยะโจมตีเลยครับ อันนี้ไม่ได้เน้นบอลนะครับ เน้นผ่านด่าน ด่านไหนที่แบบ เราไม่ผ่านนะครับ แบบมันโหดเกินไปเงี้ย มอนมันแห่ยิงไม่ตายอะไรเงี้ย หรือมันเข้าถึงตัวเร็วเกินไป ให้อัพระยะโจมตีก่อนครับ อันที่สองก็คือ speed ครับ โกยอะไรครับ พิว คือต้องมีความพิวครับ นี่ผมก็กดอัพเลย อันนี้คือแนวทางนะครับ ส่วนใครจะปรับนอกเหนือกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ปลดล็อก ทะยานแล้วนะครับ ต่อไปก็อัพถึกครับ อันนี้คือผมจะเน้นอัพถึกอยู่แล้วนะครับ หรือจะไปอัพ damage พิมพ์เทียนก็ได้ครับ แบบช่วยระเบิดมอนอะไรเงี้ย damage ก็จะสูงขึ้น แต่ผมเน้นอัพถึกไว้ก่อน 4 อันสุดท้ายคือ speed กระสุน อันนี้มันได้อยู่นะ คือสามารถเลือกได้แบบไม่ต้อง fix ตายตัว จะเอาระยะเก็บก็ได้ หรือ speed กระสุนก็ได้ หรือ critical ก็ได้ แต่ผมแนะนำคือ 1 speed กระสุนกับระยะเก็บครับ อันนี้ผมจะเลือก speed กระสุนนะครับ นี่ครับ นี่แหละ แนวทางการเอาเหลืออีกอันหนึ่งเดี๋ยวต้องอันไหนอ๋อ ระยะโจมตีเต็มแล้วคราวนี้ก็ ไปเอา อัตราคีแล้วกัน ช่วยได้นิดนึง นี่นะครับ แล้วพอต่อไปที่ผมแนะนำอันที่สองก็คือ ไอ้สมุดเนี่ยอันนี้สำหรับฝึกพลังเนี่ย สำหรับคนที่เล่นด่านธรรมดาเรื่อยๆใช่ไหมครับ ผมแนะนำ อัพเต็มเลยครับ อันนี้ก็คือจะใช้เงินในเกมอัพนะครับ เงินในเกมหาจากไหนก็ นี่ครับ กดเห็นไอ้รูปเหมือนกระถางธูปครับ ขวาล่างเนี่ย กดที่รูปกระถางธูปเลยครับ มันจะมีเงินอยู่นี่ ให้กดดูโฆษณาครับ แล้วมันจะได้เพิ่ม เอ๊ะมันได้เพิ่มเปล่า ผมก็ไม่ได้กดดูนานละ นั่นแหละ ให้หาเงินตรงนี้ครับ ดูเรื่อยๆเลย แล้วเราพอได้เงินใช่ไหมครับ ก็มาอัพ skill พวกนี้ครับเนี่ย อัพให้เต็มเลยแล้วก็ ตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นครับ ต่อไปอันที่สามก็คือจิตธรรม จิตธรรมอันนี้ผมอัพไปแทง ไม่ใช่ไปแทงไปทางการตีบอลนะครับ ผมจะ reset เลยวันหนึ่ง reset ได้ครั้งหนึ่งนะครับ นอกนั้นถ้าจะ reset อีก ต้องดูโฆษณาครับ คราวนี้ผมจะอัพไปทางลุยด่านธรรมดานะครับ ที่แบบโหดๆก็คือ เมื่อเลือดเต็ม ทางซ้ายจะเป็นเซียนนะครับ ทางขวาก็ จะเป็นทาง damage มากกว่าก็คือทางมารนะครับ ผมจะ เน้นไปทาง debuff อ่ะติดสถานะก็คือไปทางด้านซ้ายของเซียนซะมากกว่า เมื่อเลือดเต็มอัตราคีเพิ่ม 2% อันนี้ก็ช่วยได้ครับ แต่ อันนี้แล้วแต่นะครับจะอัพอันไหน แต่ผม จะเอาทางนี้ครับ <laughs> เอาทางขวา เมื่อเคลื่อนที่ damage เพิ่ม 2% อันนี้ผมก็ต้องอัพทางเซียนครับ เนี่ย อันนี้ผมแนะนำอัพทางขวาครับ หรือจะอัพทางซ้ายก็ได้ทางซ้ายก็คือเหมือน skill เหมือนดาวตกอะครับ มันจะสุ่ม ในแผนที่อะสุ่มลงครับ5ลูก แต่ผมจะลุยด่านธรรมดาครับ ผมก็อัพทางขวาเนี่ยนะ อันนี้คือระเบิดมอนครับ แบบ มันก็จะชิ่งเป็น5ลูกครับ ต่อไปก็ขนาดไล่เวท แช่แข็ง damage เพิ่ม อันนี้ผมไปเน้นสถานะคือจะอัพทางซ้ายครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แช่แข็ง ก็อัพทางซ้าย อันนี้คือฟรีสไตล์ครับ ชอบอันไหนระยามานเพิ่มขึ้นหรืออะไร หรือทองเพิ่มขึ้นผมเอาทองแล้วกัน เพราะหลังๆจะต้องใช้เยอะครับ แล้วก็หมาป่าสวรรค์อันนี้คือแช่แข็ง 5% อันนี้คือเวลาเราเดินเนี่ย เอายังครับยัง มันจะช่วยแบบแช่แข็งครับ damage สร้าง damage ศัตรูที่แช่แข็ง 5% เลเวลเต็มก็ 25 ครับ ก็คืออัพเต็มก็เพิ่ม 25% ส่วนผ่าสวรรค์เนี่ย คือเวลาเราเดินใช่ไหมครับ มันจะมี skill แช่แข็งช่วยลดมอนมาหาเราได้นะครับ แล้วก็ critical ผมอัพ critical นะครับเนี่ยก็จะสุดทางซ้ายอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ พออัพเสร็จก็ ไปทาง 5 ธาตุถ้าใครลองเล่นแล้วก็ลองมาอัพดูนะครับ ผมก็ จะไปเน้นอัพ skill ที่แบบ แต่อันนี้มันก็ยังไม่จำเป็นก็ได้ ป้องกันเมื่อยืนนิ่ง เวลาต่อเนื่อง คือถ้าใครขี้เกียจอ่านด้านขวาครับ ให้อ่านแต่ด้านซ้ายก็พอครับ เวลาต่อเนื่อง skill 0นี่ครับ damage กระสุนมารเพิ่ม เว้น1นาทีป้องกันเพิ่ม15ป้องกันเมื่อยืนนิ่ง ผมเอานี้แล้วกัน รีบๆเอาไปก่อนครับ ป้องกันเมื่อตัวเอง นี่ครับ ให้เน้นแบบ เป็น skill ที่แบบยังไงอะ ช่วยให้เราผ่านด่านครับ หลักๆไม่มีอะไรมากหรอก อันนี้ผมแบบขอเลือกเร็วๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าจะอ่านนี่มันก็นานพอสมควร นี่ครับ ตาคิพลังโจมตี นี่ครับ ฟื้นฟู HP เมื่อฆ่าศัตรู อันนี้ผมเลือกละ นี่ครับก็มาเลือกได้ ถ้าเราชอบอันไหนหรือปลดล็อกอันไหนยังไง ก็มาเลือกให้สอดคล้องครับ สอดคล้องว่าอะไรทำให้เราแบบ จะทนตีน ได้นานที่สุดครับเพื่อที่จะได้เจอบอสนะครับ ได้เจอบอสปั๊บก็แบบรีบว่าฆ่ามันให้ตายครับก็ผ่านแล้วครับนั่นแหละ เพราะส่วนมากในความเห็นผมนะไอ้ลูกน้องนี่แหละทำเราตายก่อน แล้วก็อสูรนะครับ พอเราแบบเซตค่าพวก status ของทยานแล้วใช่ไหมครับ ตัวละครเนี่ย ผมแนะนำเป็น เซียวหนิงนะครับ แล้วก็ ฝึกพลังแนะนำให้ กดกระถางธูปแล้วดูโฆษณาหาตัง ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็อัพให้เต็ม จิตธรรมก็อัพไปทางเน้นทางซ้ายนะครับ เนี่ยที่ผมอัพดู ก็คือทาง debuff ครับ พวกแช่แข็งเนี่ย ห้าธาตุก็ อัพ skill ที่ให้ตัวเองอยู่รอดนะครับ นี่แหละ สุดท้ายแล้วก็คืออสูรผมแนะนำไปเจอครับ เพราะว่า ช่วย ให้มอนเข้าถึงตัวเราช้าลงครับ ก็คือมันจะมี skill แช่แข็งครับ ที่เด็ดของไปเจอ ตัวละครก็ เชียวหนิงครับ ผมให้นางคือโนหนึ่งแล้วครับ ตัวที่สองคือ อิงหนิง skin ฟ้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับการที่จะ ช่วยให้ผ่านด่านยากๆได้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปลุย เอานี้เลยว่ะไอ้ทองนี่แหละ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับ ก็ขอจบคลิปการอธิบาย เรื่องการลุยด่านทำยังไงให้ผ่านครับ เป็นแนวทางในการลุยนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ